ช่วงศัพท์สนาม Variety
ท่านผู้ชมครับเราก็กลับเข้ามานี่เป็นเบรกที่ 5 ของ ซ็อกเกอร์ วาไรตี้ นะครับ
ครับ
กับชื่อช่วงศัพท์สนาม
Variety ใช่แล้ว
แน่นอนนะครับพอกลับมาช่วงนี้ก็จะเห็นหน้าปั้นสุดหล่อกับต้น
ครับ และ
ค่ะทั้งต้นอ้อด้วย
อ้อสาวสวย นะครับซึ่งล่าสุดเธอก็ไปได้ฉายามาต้นอ้อสีลมหลังจากไป
นั่นเองนะครับ
สร้างวีรกรรมด้วย
<laughs>
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอฮะโอ้ยไม่
<laughs> ไม่ใช่
อันนั้นอายุ10 กว่าเองใช่ไหม
เหมือน
เออ
โอ้ยคนละเรื่องกันคนละเรื่องกัน
<laughs> คนละ
ต้องแกล้งไส้เข็ดไป
<laughs>
งานเลี้ยงอะไรอ่ะที่ร้าน
อ๋อ ส้มตำนัวป่ะคะเพิ่งไป
ส้มตำนัวไม่ชวนพี่ต่อโต้งไป่
ใช พี่โอ้ก็ไม่ชวนปั้นก็ไม่ชวน
ไปมา
ใช่ไหมล่ะ
ทีมงานก็จัดให้ค่ะให้ไปทานข้าวกับแฟนคลับ
โอ้โห
โอ้ย
มา ก็เลยนะทานมาเผื่อแล้วค่ะ
ตก
ฮะ
พี่ทานมาเผื่อแล้ว
ลงเดี๋ยวนะพี่ถามนิดนึงคนที่เขาโหวต
ค่ะ อ่าฮะ
มากที่สุดต้นอ้อมากที่สุดเนี่ยแกโหวตมากี่ครั้งเฉพาะของต้นอ้อ
ก็เห็นเขาบอกว่า40-50 ครั้ง
40-50 ครั้ง
เห็นที่เขาบอก
พี่โต้งบอกทำไมอ่ะพี่โต้งโหวตตั้ง 60-70 ครั้งทำไมไม่มาได้
เป็น10 ครั้งต่อวัน
โอ้โหไม่ถ้ารู้ว่าแค่40-50 ครั้งแล้วได้ไปกินข้าวนี่นะ
อ่ะ work เนาะคุ้ม
นี่กดแม่งได้70อ่ะ
40
อืมนะ
แต่
ครั้ง
ตึ๊ด
คูณ 100
จัดเต็มเลย
อย่าเลยฮะ
อะไร
เพราะว่าคงไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรอก เพราะได้ไปแล้ว พี่สาธิตไปพี่แอดไปโอ้โหก้าง
ค่ะ
เออ
ชิ้นเบอร์เริ่มเลยอ่ะ
ขวางที่คอไป
โอ้ยว่าไป เขาก็ไปหาสอบถามว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยไปคุย
เออ
อ๋อ
กัน
ครับ
ก็คุยกันว่าเออ
เออ โอ้โห เห็นบรรยากาศมาแล้วล่ะ
บางคนบอก
อืม
ชื่นมื่นเลย
นะครับ
ค่ะ
นะไปร้านนั้นไม่มีผิดหวังอยู่แล้ว
นะ
ค่ะอาหารอร่อยด้วย
ต้มตำโน
ส้มตำนัวครับ
อ่ะวันนี้
โอเค
วันนี้
ปั้น
<coughs> เรื่องของศัพท์สนาม Variety วันนี้จะขอนอกเรื่องนิดหนึ่งจะไม่อยู่ในสนามแล้ววันนี้
ครับ
เพราะว่าอาทิตย์ที่จะถึงอาทิตย์นี้เนี่ยในวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนี่ยเวลาประมาณ
เออ
5 โมงเย็นของบ้านเรานะครับ
ครับ
ทุกคู่สายตารอบโลกจะจับจ้องไปที่โทรทัศน์ดู
อ่า อ่า
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งผมมั่นใจครับว่าน่าจะเป็นพิธีแต่งงานนะครับ
อืม
อ่
พิธีอภิ
อ๋
า
เษกสมรสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน
อ
ครับ
รอบหลายสิบปี
อุ้ยใช
ประมาณสัก 30 ปี
่
30 ปีได้
เลย
สุดยอดเลยทีเดียว
นะครับ ซึ่งคือเรื่องราววันนี้เนี่ยต้นอ้อตื่นเต้นมากชอบเรื่องนี้นะ
ตื่นเต้นอยากได้แต่งงานบ้างอะไรอย่างงี้
อยากแต่งงานบ้างโอ้
โอ
้
ยอยากเป็นเจ้าหญ
ยตายละต้อง
<laughs> อยากแบบ
ิง
เรียนก่อนนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
อืม
คือชาวบ้านคนไทยเราเนี่ยเรียกได้คำเดียวครับว่าเทพนิยายครับ
ใช่
มันคือเทพนิยายของจริงนี่เองนะ
อือหือ
ใช่
เทพนิยายภาษาอังกฤษเรียกว่า fairy tale มันคือนิยายที่เป็นเทพนิยายครับซึ่ง ทุกคนผู้หญิงทุกคนเนาะฝันว่า
ใช่ใฝ่ฝันเลยแหละ
ใช่
อยากจะเป็นเจ้า
ใช่
อยากจะเป็นภรรยาของใครสักคน
หญิง
100%
หนึ่งที่เป็นคนดีแล้วก็
เขา perfect ทุกอย่างจริง
ปรากฏว่าเธอจะได้เป็นภรรยาของเจ้าชาย
ใช่
องค์รัชทายาทลำดับที่สอง
ซึ่งผมอยากจะบอกนะครับว่าทำไม
ๆโอ้โห ค่ะ
มีโอกาสเป็นคิง
เหตุการณ์นี้ ใช่ครับสำคัญมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเธอคนนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเธอเป็นสามัญชนใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อ่า
สามัญชนเนี่ยภาษา
วันศุกร์ไม่ใช่
วันนี้เราเป็นสามัญชน
<laughs> วันนี้วันศุกร์
เออ
วันนี้เป็นสามัญชนนะฮะ
<laughs> โอเค
ซึ่งเธอเนี่ยสามัญชนภาษาอังกฤษเรียกว่า commoner commoner เนี่ยคือสามัญชน
อ่า อ่า
วันศุกร์ที่ถึงนี้เธอจะเป็นเ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
จ้าหญิงเจ้าหญิงภาษาอังกฤษเรียกว่า princess นะ
เจ้าหญิงแล้วอ่ะ ใช
Princess
ครับ princess
่
แล้วก็ในอนาคตเธออาจจะเป็นควีนก็ได้
และ วันหนึ่งเธอจะเป็น ใช่ครับ
ใช่เป็นพระราชินี
อ่า
เป็นราชินีนั่นเอง
ก็ได้
อ่า
เพราะฉะนั้น
แน่นอน
เธอสำคัญมากนะฮะ
นะ ค่ะ
และมั่นใจว่าต่อจากนี้คุณจะได้ยินชื่อเธออีกบ่อยมากและเธอจะเป็นผู้นำวงการหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะเป็นผู้นำได้นะ
อืม อือฮึ
วงการแฟชั่นครับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
โอ้โหเขาเก่ง
คือจะมีอะไร
ต้องถาม
เขาเก่งมาก
ตามมาอีกเยอะ
ใช่
หลัง
ใช่
อ่า
จากพิธี
ผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมากเขาเรื่องการแต่งกายเรื่องแฟชั่นนี่
อ่า
ใช่ไหม
สุดยอดจริง
ต้องถามพี่โอก่อนตอนที่
ใช่
ครับ
ไดอาน่าเป็นเจ้าหญิงนะเขาก็เป็นคนที่นำเทรนด์เรื่องแฟชั่นใช่ไหมฮะ
คือ
ๆ
จะบอกว่านำเทรนด์ไม่ใช่ถือว่า
ไม่ใช่นะ
เขาเป็นคนแต่งตัวค่อนข้างเก่ง
คือแต่งตัวก็แบบธรรมดาแต่ว่าคือดูดีแล้วมีสง่าไง
น่าใช่ใช่ประมาณ
สง่าใช่ไหม
พอใครเห็นอย่างนั้นปั๊บ
เอาไปทำตาม
ก็ตามกัน
ไม่
ใช่
เป็นแถว
ตามเทรนด์ค่ะ
ตาม
เลยไง
ตามเทรน
เหมือน
เทรนด์
ด์แต่ละคน
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยแต่งตัวตามเลย
อ๋อ
ก็เป็นคนดัง
แหละ
คนดังนะ
คือปกติเนี่ย
ซึ่ง
ค่ะ
คนอังกฤษแต่งตัวเชยมากทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ไหมฮะ
เชยมาก
ใช่
คือถ้าไป
อือฮึอือฮึอือฮึหนูเข้าใจ
ลองดูหนังอังกฤษถ้าต้องเป็นหนังอังกฤษนะเจ็บว่าแต่งตัวเชยมากเลยคือเราเห็นเมื่อ20ปีก่อนยังไงเดี๋ยวนี้ก็ยังออกแนวนั้นอยู่อ่ะ
ครับ
อืม
เขาแต่งเรียบง่ายอะค่ะ
แต่ว่าทีนี้
ใช่
แนวอังกฤษนะเขาจะเรียบง่ายมาก
พอ ไม่ค่อยเรียบง่ายบางทียับเยินเลย
ยับเยิน
ยับมามากเลยอ่ะ
<laughs> ก็เห็นเพื่อนเพื่อนที่อังกฤษแต่งแบบเรียบๆไม่
แต่ว่า
อ่า
ค่อยจะหวือหวาเหมือน
เนี่ย นั่งที่นั่งอยู่เนี่ยก็มี
อ่า
ค่ะ
queen แล้วคนหนึ่ง
ใครฮะ
อืม
Queen of Dance
โอ้ย ตึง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  Queen of Dance นะครับ
อะไร
Dance
อะไรค่ะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวปิดเบรกแล้วเราจะมีให้โชว์กันนะฮะไม่ใช่
เออไม่เข้าใจ เออ เจ้าหญิงหมอลำซิ่งไง
อ๋อ
น้องต้นอ้อนี่ไง
<laughs> ซึ่ง
โอ้หนูนี่เอง
ดูดิ
<laughs> หนูนี่เองอ๋อเป็นควีนโอเคค่ะ
<laughs> ครับ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราขอให้ใช้ชื่อตอนว่า Royal Wedding ครับ
อืม อ่า
ครับ
งานอภิเษกสมรสภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
Royal Wedding
ใช่
ต้องเริ่มกันก่อนนะครับต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงมาพบรักกันได้แล้ววันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า
Royal ครับ
ชมท้ายเบรกนี้เราจะบอกกันเลยนะว่าเจ้าชายวิลเลียมพูดยังไงตอนขอแต่งงานกับเคทมิดเดิลตันครับนะ
อ่าโอ้โหดีมาก นะครับคือเวลามีน้อยต้องไปแบบเร็วนิดหนึ่ง
ต้องไปเร็ว นี่ครับเจ้าชายวิลเลียมเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษคนที่เขาเชื่อว่าหลายคนบอกว่าเป็นเซ็กซี่ที่สุด
เจ้าชาย
เขาดวงตาสวยมากอ่ะ
ดวงตา
ตาสวย
เขาสี
จริง
สวยแล้วอบอุ่น
จริงแบบสีฟ้าสวยมาก
ฟ้าชอบใช่ไหม
ครับ
เขา
คือผู้หญิงทุกคนทั่วโลกเนี่ย
ตาเขาแบบหลงเสน่ห์เขาเลยนะ
ใช่ชอบเขามาก
อืม
รวมทั้งผู้หญิงคนนี้ด้วยครับ
ค่ะ
เคทมิดเดิลตัน
อุ้ยนี่ตอนเด็กกี่ขวบคะเนี่ย
มิเดลตันนี่ตอนกี่ขวบ
ดูภาพครับเคทมิดเดิลตันน่ารักมากนะฮะซึ่งเคทมิดเดิลตั
บอกมาก่อน อันนี้เด็กหญิงเคสนี่
ใช
นเนี่ยอายุตอนนี้ภาพนี้ประมาณ6ขวบนะครับ
่ อุ้ยเคสตอน6
โอ้โห
แต่
ขวบเหรอ
ใช่แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเคทเนี่ยก็ปลื้มเจ้าชายวิลเลียมเหมือนกันคือมันจะเทพนิยายกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ
อ่า อ่
ยอดอ่ะ
ตอนนั้นเธออายุ7ขวบเธอมีรูปของเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยนะฮะแปะ
า เหรอ
ได้ข่าวว่าติดบ้านเลยติดที่ห้องนอนเลย
บนฝาผนัง ติด ห้องนอนเลยนะครับ
เออ
เฮ้ยผมต้องหารูปใครไปแปะมั่งไหมเนี่ย
แล้ว
เขาชอบมันตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเลยนะคะเนี่ย
<laughs>
ฮะ
ตั้งแต่เบบีเลยทีเดียว
แล้วสิ่งที่สำคัญคือเธอเขาสองคนนี้อายุเท่ากันด้วย
ของผมก็มียาย่า
ยาย่า
ที่อายุ18อ่ะ
ยายาตูเล่เหรอ
<laughs> โอ้โหมุกกระจายนะฮะยาย่าตูเล่
อ่ะ
ซึ่งเคทมิดเดิลตันเนี่ยก็ชอบเจ้าชายวิลเลียมเหมือนกันนะอายุเท่า
ค่ะ
อืม
กันด้วย แล้วเราก็โอ้โหปลื้ม
ชอบแต่ตอนนั้นเจ้าชายเขาก็ไม่รู้หรอกเนาะแอบปลื้ม
ใช่ไม่รู้ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยิ่งกว่าเทพนิยายคือครอบครัวของเธอเนี่ยเป็นคน
ค่ะ
อ่า
ธรรมดาพ่อเธอเป็นผู้บังคับ สนามบิน
ค่ะคุณแม่เป็น
ใช
ดูแลการ
่
แอร์
ควบคุมคุณแม่เป็น
โฮสเตส
แอร์โฮสเตส
ใช่ ซึ่งสองคนนี้ไม่ได้รวยเลยนะฮะแต่ว่าพอตอนเธออายุ6ขวบ7ขวบ
อ่า
ค่ะ
ครับ
พ่อแม่ของเธอเนี่ยก็ออกมาทำธุรกิจแล้วครอบครัวเธอเป็นครอบครัวที่เก่งครับคือ เธอได้ตั้งธุรกิจจัดปาร์ตี้คือเขาไม่ได้จัดแบบไปจัดงานนะฮะเขาจะมีคนอีเมลมาทางอินเทอร์เน็ตแล้วบอกว่าอยากได้ปาร์ตี้วันเกิดแบบนี้นะ
ก็มันเสนอ proposal ไป
ครอบครัวนี้
แบบนี้
ครอบครัวนี้ก็จะส่งของไปแล้ว
อืม
จัดไปให้
เก็บเงินเขาบอกว่าเป็นที่แรกในอังกฤษแล้วโหคนชอบมาก
อ่ะ
โอ้ย
ก็ตั้งตัวได้
ค่ะ
เพียงไม่กี่ปีเป็นเศรษฐีเงินล้าน
เป็นเศรษฐีเลย
สุดยอดเนาะ
ล้านปอนด์นะฮะคือ
อืมใช่
แค่
70-80 ล้านบาทบ้านเรา
จัดงานปาร์ตี้เนี่ยนะคะ
ใช่ใหญ่มาก
ใช่
ถือว่าสุดยอดนะคะ
setting ให้เขาไปเมื่อก่อนไม่ค่อยมีบริษัทอีเวนต์อย่างนี้
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมากไม่ใช่พ่อแม่เธอเท่านั้นนะที่ทำธุรกิจนี้เป็นเธอนี่แหละ
อ่า ก็ติด ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ที่ทำธุรกิจนี้คือเธอเนี่ยเห็นไหม
ว้าวโตแล้วสวยจัง
พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยช่วยพ่อแม่ทำธุรกิจก็คือแต่งเป็นปาร์ตี้อย่างนี้แต่งตัวเป็นปาร์ตี้ party girl แล้วไปจัดงานช่วยงาน
อ่า party girl ไปช่วยงานไปช่วยไป run งานให้
ใช่ซึ่งภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่มีชื่อเสียงเพราะเธอ
ค่ะ
อ่า
เล่นสเก็ตในชุดนี้
อ่า
นะครับ
เพลงน่ารักด้วย
แล้ว ต้องเล่าต่อว่าพอเธอมีเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่โทษครับพอพ่อครอบครัวเธอตั้งหลักตั้งตัวได้
อ่า
เริ่มมีตังค์แล้วเศรษฐี
ก็ส่งเธอไปโรงเรียน
ไปเรียน
อือฮึ
ที่ดีที่สุดในอังกฤษเลยนะ
ใช่
เรียกว่ามาโรโบนะฮะโรงเรียนชื่อมาโรโบเป็นโรงเรียนที่
อ่าฮะ
เฮ้ย
คนรวยเท่านั้นที่ไปเรียน
เขาเรียนที่เดียวกับเจ้าชายด้วยป่ะคะ
ไม่ใช่ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ยังไม่ใช่เจ้าชายวิลเลียมเนี่ยเรียนที่เดียวกับท่านนายกอภิสิทธิ์ของเราโรงเรียนอีตัน
ออกฟอร์ดที่อีตัน
อ๋อ
โรงเรียนอีตันโรงเรียนมัธยมอีตันนะครับ
อืมอ๋อ
แล้วสองคนนี้เนี่ยก็ไปเรียนมหาลัยเซนต์แอนดรูที่สกอตแลนด์
อ๋อที่เขาเรียนที่เดียวกันที่
นี่ไปเรียนมหาลัยเซนต์
ใช่
เอออ๋อ
แอนดรู
ปี 2001 เข้าไปเรียนด้วยกันเป็นปีหนึ่งเหมือนกันอ๋อปีเดียวกันซึ่ง
ที่มหาลัยนี่เอง อืม
เคทมินตันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือยังปลื้มเจ้าชายวิลเลียมอยู่แหละ
เฟรชชี่เป็นเฟรชชี่อ่า
เพชชี่เหมือนกัน
ปีหนึ่งไงเข้ามาใหม่ๆไงยัง
เสร็จปุ๊บเขาก็ไม่รู้นะว่าเคทมินตันเนี่ยตั้งใจหรือเปล่านะแต่ดันไปขอเลือกเรียน
นะ
วิชาเดียวกับ
คณะเดียวกันวิชาเดียวกัน
เหรอ
ซึ่งเป็นคณะอะไรรู้ไหมฮะ ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
ไม่ดูไม่น่าสนใจนะแต่สองคนนี้ดันไปเจอกันเป็นเพื่อนร่วมห้องกัน
โอ้โห
นั่นไงนั่นไง
บุพเพเลย
บุพเพเสร็จปุ๊บยังไม่
นั่นไง
เออ
จบนะฮะ
เหมือนที่พี่พยายามขอ
ผมขอบอกว่า
ค่ะ
จัดรายการกับต้นอ้ออยู่ประจำเลยแต่ปรากฏว่าหมดสิทธิ์
นั่นไงนั่นไง
และภาพที่
หวานบิน
ให้ดูเป็นภาพนี้ครับ
อ่า
ภาพนี้ต้องบอกว่าเป็นวินาทีที่
ตึงตึง
ทำให้มีวันนี้ครับ
ว้าว
โอ้โห
โอ้ my god
ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่อะไรรู้ไหมฮะเคทมินตัน
อ่า
เดินแบบอะ
เดินแบบใช่เดินแบบซึ่ง
เดินแบบ
เหรอ
เธอเดินแบบในชุด
ที่มหาลัย
เหมือนชุดชั้นในนะที่
ชั้นใน
โอ้โห
มหาวิทยาลัย
เหรอ
ดึงดูดมากอะค่ะ
ใช่แล้วเจ้าชายวิลเลียมเนี่ย
เห็นแล้วแบบว่า
ตะลึง
ปึ้งเลย
นั่งตะลึงตึ้งอ่ะเนาะตึ้ง
ตึ้งแบบว่าอืมผู้หญิงคนนี้แหละของฉัน
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วคือด้วย
<laughs> อารมณ์นี้
ตึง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 
ความที่ว่า ตึง <laughs> เสร็จปุ๊
ตื่น
ตื่นเลยนะคะ
บนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นอาทิตย์ถัดมา
เห็นภาพนี้ เป็นไง
ย้ายเข้าไปหอเดียวกัน
อ้าว
เอาไปอยู่
ห้องเดียวกันเลย
ใช่
อะไรยังไง
คือไม่ใช่ห้องเดียวกันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ห้องเดียวกัน
ไม่ได้ไม่ได้
จริงพี่
คือเหมือนหอพักเนี่ยเขาจะมีชั้น
นะคะเจ้าชาย
เป็น
เดียวกันเนี่ยฮะ
โอ้ยเจ้า
dorm ผู้
ใช่
ชายทำไมไม่มาเจอต้นอ้อบ้าง
หญิงชั้นผู้หญิงฟลอร์ผู้หญิง
ใช่คือแต่ในอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่แบ่งชายแบ่งหญิงนะเขาจะ
อ่า
อือฮึ
แบบคละเพศกัน
อ่าฮะอ่าฮะรวมกัน
ก็คือย้ายเข้าไปอยู่ในชั้นเดียวกัน
อืม
จากนั้นปี 3ก็
ค่ะ
ย้ายไปอยู่ในบ้านซึ่งคือที่อังกฤษเนี่ยเขาจะอยู่เป็นแฟลตครับก็คือเขาจะอยู่4คนเช่าบ้านหนึ่งหลังแล้วก็อยู่กัน4คนซึ่งเคทมิดเดิลตันกับเจ้าชายวิลเลียมก็ไปอยู่ด้วยกัน
อืม โอ้
โอ้โหแต่ก็ไม่ยอมรับ
โห
ไง
นะก็ยังไม่ยอมรับนะว่าเอ้ย
แผนแผนเป็น
เป็นจุดแรก
เป็นแผน
แผนเป็นแผน
แผน
แผนผู้หญิงแน่
เป็นแผน
แน่นอน
เลยอ่ะ
เจ้าชายวิลเลียมนี่แบบผมว่าร้ายกาจอะฟังดูโอ้เก่งอะแล้วแบบ
อืม
แล้วก็ยังไม่ยอมรับนะจนครับ
ค่ะ จนภาพหลุด
ภาพนี้
ภาพนี้สื่อออกเลย
หลายคนเคยเห็นแน่นอน
ก็จีบกันแล้ว
ใช่
ต้นอ้อเห็นปุ๊บต้นอ้อบอกอ๋ออันนี้เห็นแล้วใช่ไหมเคยเห็น
โอ้ย อ่าใช่สื่อออกเลยทีเดียวนะคะสำหรับภาพนี้คือนักข่าวนี่ลุมมาทำข่าวกันเลยทีเดียวสำหรับภาพนี้
ใช่ ปี 2005 ครับเขาไม่ยอมรับว่าเขาเป็นแฟนกันจนหนีไปเที่ยวสกีที่เทือกเขาเอลฟ์ด้วยกันแล้ว
ค่ะ เป็นไงล่ะ
อ่า
หลุดออกมาภาพนี้โอ้โหก็สื่อก็
ภาพหลุด รู้เลย
จีบกันก็รู้แล้วล่ะ
คือฮา
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมไม่ต้องเดาก็รู้แล้วว่าถ้า
อันนี้ก็รู้เลยนะคะ
ว่า
ใช่
จีบกัน
แล้วคือสวยด้วยนะ
เมื่อ6 ปีที่แล้ว
คบกันเลยแหละ
ดูภาพนี้โห
6-7 ปีแล้วล่ะ
ใช่เธอสวยมากนะครับภาพนี้สวยจริง
เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์
ค่ะ
ถามว่าสวยระดับนางงาม
ๆไม่ใช่ไหมฮะ
ระดับดาราไหม มันก็ไม่เชิงแต่ว่าไม่ขี้เหร่แต่มีเสน่ห์และมีพลัง
ใช่ ใช่
เขาดู
โดยเฉพาะจมูก
เนี่ยเขาเหมาะนะฮะ
เขาบอกว่าโหงวเฮ้งจมูกของเคทมิดเดิลตันเนี่ยเหมือนกับแม่มดคนหนึ่ง
ดี
มีพลังมาก
ซึ่งเขาบอกว่าเคทมิดเดิลตันเนี่ย เป็นผู้หญิงถ้าโลกนี้นะครับอยากให้ผู้หญิงคนไหนที่จะคู่ควรครองคู่กับเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยก็คือเธอนี่แหละบอกว่าทำไมนะฮะเขาบอกเลยนะครับบอกว่าเคทมิดเดิลตันเนี่ยหนึ่งนะครับเป็นนักกีฬา
ครับ อ่า
อืม
ซึ่งเข้ากับตระกูลอังกฤษ
ค่ะ
เธอชอบเล่นรักบี้ชอบเล่นโปโล
ใช่ โอ
โอ้
ผู้หญิ
้
โหนะฮะผู้หญิงนะฮะ
งนะ
อืม
แล้วก็ชอบว่ายน้ำ
ผู้หญิงนะแต่ชอบอะไรแบบ
อืม
แล้วก็เธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมาก
อืม
การศึกษาสูง
หัวดีสมองดี
เพราะหัวดีเพราะทำเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะครับแล้วก็ที่สำคัญเธอมี
ครับ
สวย
เซนส์ของแฟชั่นนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยถ้าเธอจะมาเป็นควีนของอังกฤษนะเป็นเสน่ห์ของคน
เป็นเสน่ห์ของคนเลยนะอืม
ดึงดูดทุกคนนะฮะใครก็รักเธอนะครับ
ใช่
แล้วดูโอ้โหชุดสวยนะฮะ นี่คือ
แต่ละชุดที่เลือกอ่ะก็คือจะเข้ากับสถาน เข้ากับงานในแต่ละ
ใช่
งานที่เธอ
สวยสวย
และผมไม่มั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้านเวลาพิสูจน์เวลาพิชิตใจ
ครับ อืม
คุณพ่อตาแม่ยายทำยัง
อ่า ครอบครัว
อ่า
ไงนะ
ครอบครัวของทาง
แต่วิธีการทำของเขาน่าสนใจไหม
อ่า
ใช่
ของเจ้าชายเหรอ
ของเคทมิดเดิลตัน
ของเคสใช่ไหมที่
โห
สิ่งที่เธอทำ
เอาชนะใจราชวงศ์อะเหรอ
เอาชนะใจเจ้าชายชาวครับด้วยการไปล่าสัตว์ด้วยกัน
อ่า อ๋
เชื่อไหมครับว่า
เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ
ผู้หญิงด้วยนะใช่ไหมคือเคทมิดเดิลตันเจ้าชายวิลเลียมเจ้าชายชาวเนี่ยซึ่งเป็นพ่อ
เนาะ
อืม
ของเจ้าชายวิลเลียม
ชอบเหลือเกินส่องสัตว์
เชิญชอบการล่าสัตว์นะ
ใช่
เชิญมิดเดิลตันไปล่าสัตว์มิดเดิลตันโชว์ความสามารถในการล่าสัตว์ครับยิงกวางตายวันแรกเลย
โอ
โอ้โห ไง้ สุดยอดอะแล้วต้องดู
โอ้ยชนะ
<laughs> ยิงแม่น
ต้องบอก
ชนะใจ
ซะด้วยดิ
ต้องดูภาพนิดนึงนะฮะขอดูภาพ
ค่ะ
ยิงแม่นซะด้วยดิยิงกว่า
ผู้ชายคนนี้นะครับคือเจ้าชายชาลส์นะครับเจ้าฟ้าชายชาลส์ซึ่งเป็นพ่อของวิลเลียมนะครับ
เจ้าฟ้าชายชาวเจ้าฟ้าชายชาว พ่อของ
เจ้าชายวิลเลียมนี่วิลเลียม
วิลเลียมเจ้าชายวิลเลียม
ค่ะ
นี่คือวิลเลียมส่องกล้องอยู่ที่นอนอยู่เนี่ยฮะ
ครับ
เคท มิดเดิลตันนะฮะยิงเนี่ย
เหรอ
ไงล่ะเป็น
โอ้โห
ยิงโอ้โ
ไงล่ะ
คือท่าทาง
ห
เปรี้ยงเลย
เธอสวยได้แล้วก็ทะมัดทะแมงได้ด้วยนะ
แสดงว่าเธอก็ต้องเรียนมาด้วยแหละการยิงปืนอะไรนะ
ผมว่าเธอคงไปซ้อมมา
ทักษะมี
เออเขามัด
คงจะไปซ้อมมา
ก็สมัยก่อนตอนที่แม่ของเจ้าชายวิลเลียมยังมีชีวิตอยู่เจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยชอบออกงานสังคม
ทะแมง อืม ค่ะ
ใช่
ส่วนเจ้าฟ้าชายชาลส์ชอบล่าสัตว์ไปกันรถคนละคันออกไปคน่ละทางคนละมุมเมือง
ชอบล่าสัตว์ ใช
อื
ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่เขาสองคนเนี่ยพิชิตใจกันและ
ม ค่ะ
อืม
มาถึงตอนสุดท้ายภาพสุดท้ายของวันนี้นะครับ
ครับ
เป็นภาพนี้ครับหลายคนสงสัยมันคือภาพอะไร
ภาพอะไร
อุ้ยที่
มันเหมือนเตียงนอน
เหมือนเตียงนอนเหมือนห้องนอน
ได้ข่าวว่า
เออ
ถามว่าอะไรฮะ
เขาขอแต่งงาน
ใช่แล้วห้องนอนนี้นะฮะคือห้องนอนที่
ฮะ เออ
Prince วิลเลียมเจ้าชายวิลเลียมขอเคทมิดเดิลตันแต่งงาน
เขาศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอะไร
คือต้องบอกก่อนว่าเคท
อ่า
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เคนยาเขาไปทริปที่ไปสงวนสัตว์ด้วยกันไปช่วยสัตว์ป่าประมาณนี้ซาฟารีเสร็จ
ครับ ซาฟารี
ค่ะ
ปุ๊บเขา
อ๋อไปช่วยสัตว์ป่าที่ซาฟารีแต่ว่ามาล่าสัตว์ในอังกฤษเอง
ที่ซาฟารีในเคนยา <laughs> ไม่ก็
เออ
ดีจริงๆเลย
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 ดีค่ะดี
ต้องบอกว่ามันเป็นกีฬ
ช่วยกัน
คือไปเพาะทางนู้นให้เยอะๆแล้วก็
า
อ่า
ขนมาทางนี้มาล่าทางนี้
แต่มันก็ขัดแย้งกันนะฮะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะอะแต่ไม่เป็นไรมาที่นี่ก่อนคือ
แล้ว นะ
ค่ะ
ห้องนอนห้องนี้เนี่ยเป็นโรงแรมนะฮะเป็นโรงแรม
โรงแรมในเคนยานะ
ลูวอต ซึ่งเป็นโรงแรมในเคนยา ซึ่งเขาให้มาสัมภาษณ์ซึ่งเคทมิดเดิลตันมาให้สัมภาษณ์ตอนหลังว่าสิ่งที่เจ้าชายวิลเลียมทำก็คือคุกเข่าลงนะฮะตอนที่เธอนั่งอยู่บนเตียงเสร็จปุ๊บพูดคำนี้ครับ
เหรอ อ่า
Would you marry me ครับ
Would you marry me
ใช่ Would you marry me เนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าคุณจะแต่งงานกับผมไหมพอแต่งงานแล้วโอ้โหโทษนะฮะ
อ่า โอ้ยขนลุกขนลุก
ถ้าเป็นต้นอ้อ
<laughs> ต้นอ้อบอกเลย
เจอนะฮะจะตอบว่าอะไรครับ
อ่า
ยื่นมือซ้ายให้เลย
ยื่นเลยค่ะไม่ต้องพูดกันเยอะ
ยื่นเลยใช่ไหม ยื่นใช่ไหม คือมันไม่ต้องมีอะไรพูดมากกว่านั้นแล้วอะครับคือใครจะไม่อยากเป็นเจ้าสาวเนาะใครจะไม่อยากเป็นราชินีอังกฤษคนต่อไป
ยื่นเลย เออ
โอ้ยสุดยอด
ซึ่งตอนนี้เขาก็จะแต่งงานกันนะครับเห็นแหวน
อืม
อุ้ยเหมาะสมกันมากเลยค่ะ
วงนี้ไหม แหวนวงนี้ครับ
เห็น หัวเป็นสีน้ำเงินรู้สึกจะเป็นอะไร
ใช่ครับเป
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน็
ไพลินหรือเพทาย
นไพลินเขาเรียกว่า blue sapphire
ไพลิน blue sapphire
ซึ่งในเทปหน้าเนี่ยแหวนวงนี้เป็นแหวนของเจ้าหญิงไดอาน่า
เหรอคะ
โอ
เขาเอามาให้
โอ
้
้
เคทมิดเดิลตันแต่ง
ใช่
โอ้โห
ขอเจ้าชายวิลเลียมเนี่ย
ฟังแล้ว
อุ้ยเป็น
ขอมาให้แต่งงานด้วย
น่าทึ่งมาก
ใช่ซึ่ง
ฟังแล้วน่าทึ่งมากแหวนของแม่
ในวันพรุ่งนี้แหวนของแม่
แม่ซึ่งวายชนไปแล้ว
ใช่
สิ้นพระชนไปแล้วนะเจ้าหญิงไดอาน่า
เอามาขอแต่งงานภรรยานะครับ
โอ้โห
ก็คือซึ่งเนี่ยเป็นภาพน่ารักที่เขา
ค่ะ
หลุดออกมาน่ารักมาก
น่ารักมากเขาเหมาะสมกันมาก
แม่เจ้าหญิงไดอาน่าก็จะดูทั้งคู่จาก
ค่ะ ค่ะ
จากบนสวรรค์
เนาะโอ้โห
ใช่ครับ
ใช่แล้วแหวนก็เหมือนแบบว่าตกทอดนะ
ภาพ
ใช่ครับ
เป็นพระราชินีคนต่อไปแน่นอน
แล้วก็แหวนนี้